ถ้าเราพูดเรื่องของสมเด็จโตเนี่ย ผมว่าอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะนึกถึงสมเด็จโตคือความเป็นคนตรงๆ ตรงไปนิดนึงก็มีเคสหนึ่งซึ่งผมเคยเขียนลงใน The Cloud ด้วยก็คือกรณีของวัดคณิกาผล เดี๋ยวจะขออนุญาตอ่านประโยคนึงให้ฟัง อันนี้เป็นประโยคเด็ด ยายแฟงสร้างวัดครั้งนี้ได้ผลอานิสงส์บกพร่อง ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย นี่ว่าอย่างเกรงใจกันนะ
สาธุ
นี่คือเกรงใจนะครับ <laughs> หอไตรของวัดระฆังถือเป็นมณีชิ้นสวย มันเป็นหนึ่งในไม่กี่ที่ที่มีจิตรกรรมสมัยรัชกาลที่ 1 ที่ยังเหลืออยู่ คือเราไม่ค่อยเห็นลายเส้นสมัยรัชกาลที่ 1 เท่าไหร่ เนื่องจากว่าเขาเก่ามาก แต่ที่นี่เป็นงานแท้
ขออนุญาตคั่น
ได้
มณีที่ว่าเนี่ยเป็นได้รับการยกว่าเป็นมณีแห่งรัตนโกสินทร์ด้วย
ใช่ เพราะมันสวยจริง ๆ นะ อารามบอยเล่าเรื่องลับที่จะทำให้การเข้าวัดสนุกขึ้น โดยต้าแฟนพันธุ์แท้วัดไทย สวัสดีครับ ผมต้าธนภัทร์ ลิ้มหัสนัยกุลครับผม และนี่คือรายการอารามบอย รายการที่พาทุกท่านไปชมวัดในมุมที่ต่างออกไปนะครับ และจากนี้ไปการชมวัดของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ คุณอินกลับมาแล้วครับ แขกรับเชิญเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะฮะ เป็นวันที่เราอาจจะต้องสงบนิดนึง
เพราะว่า
เรากำลังจะพูดถึง วัดวัดหนึ่งที่มีครูบาอาจารย์มีพระสำคัญ
อืม
แล้วก็ตอนนี้เหมือนจะถูกพูดถึงเล็กๆผ่านภาพยนตร์
อืม อา
นะฮะ แต่ผมว่าเรามาดูดีกว่าว่าเราจะสงบกันได้กี่นาทีนะฮะ <chuckles>
ก็เราจะพูดถึงสมเด็จโตนะคะหรือสมเด็จพระพุฒาจารย์โตค่ะ
ใช่ครับผม คือจริงๆหนังเรื่องนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยออกโรงไปแล้วล่ะแต่ว่าเข้า
อืม
Netflix แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือ The Stone
ค่ะ
พระแท้คนเก๊
พระแท้คนเก๊
ต้องบอกว่าพระเครื่องหรือพระที่ถูกพูดถึงในเรื่องก็คือสมเด็จวัดระฆัง
พระสมเด็จ
ซึ่งในปัจจุบันก็เป็นพระที่มีมูลค่า
หลายร้อยล้านนะ
สูงมาก ถ้าเป็นของแท้ คือพระสมเด็จเนี่ยมีหลายพิมพ์จากหลายที่
อืม
แต่ว่าโอเคคนจะรู้จักพระสมเด็จวัดระฆังมากกว่าวัดอื่น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังเป็นหนึ่งในเบญจภาคี ซึ่งก็จะมีพระอยู่5องค์ ก็จะมีพวกแบบสมเด็จซุ้มกอ มีพวกพระหลอดลำพูนอย่างนี้ พระนางพญาอย่างนี้ นอกจากพระสมเด็จวัดระฆังของท่านแล้วเนี่ย ท่านก็จะมีซากพระพุทธรูปด้วย
มีพระพุทธไสยาสน์ก็ที่อยุธยา
ใช่พระสายาสที่วัดสตือที่อยุธยา
อา
มี
ก็มีพระศรีอริยะเมตไตรที่กรุงเทพไหม
ใช่เป็นพระยืนอยู่ที่วัดอินทรวิหาร
อืม
แล้วก็จะมีอีกองค์หนึ่งที่จะคุ้นๆก็คือพระเกศชโยนะที่วัดชโยคือจริงๆชื่อท่านคือพระมหาพุทธพิมพ์
เอ๊ะ
แต่ว่าอยู่วัดชโย
โอ้
ก็จะเป็นพระที่ตามประวัติระบุว่า สมเด็จพระอาจารย์เป็นประธานในการสร้าง
อืม
แต่อย่าง3องค์จริงๆแล้วเนี่ย อย่างกรณีของพระศรีอานวัดอินทร์เนี่ยท่านก็ไม่ได้เห็นตอนเสร็จนะ
อืม
เพราะว่าท่านมรณภาพก่อน
อ้าว
รู้สึกว่าจะสร้างมาได้ครึ่งองค์มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ดังนั้นถ้าใคร จะไปกราบหรือไปตามรอยสมเด็จพุฒาจารย์โตก็สามารถไปวัดเหล่านี้ได้ หรือจะไปวัดที่เราจะคุยกันวันนี้ก็ได้
ใช่ ก็วัดที่เราจะคุยกันวันนี้คือวัดระฆังค่ะ
ระฆัง ใช่วัด
แต่ว่าวัดระฆังนะคะ ไม่มีระฆังแล้วนะคะ
จริงๆมีไม่ใช่ไม่มีมีอยู่มีเขาสร้างใหม่
อ๋อ อา
คือต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าวัดระฆังเนี่ย เดิมทีชื่อวัดบางหว้าใหญ่
อืม
นะครับเป็นวัดโบราณแหละมีตั้งแต่อยุธยาแล้วแล้วก็ผ่านการซ่อมมาหลายครั้งมีเรื่องเล่าว่าในสมัยรัชกาลที่1เนี่ยมีการเจอระฆังคือขุดเจออะก็คือคงฝังในดินด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ขุดเจอแล้วระฆังนี่เสียงดีมาก
อืม อืม
นะครับ กังวานไพเราะ ก็เลยมีการนำเอาระฆังเนี้ยไป ไว้ที่วัดพระแก้ว นะฮะจริงๆระฆังที่ปัจจุบันอยู่ที่วัดพระแก้วที่หอระฆังเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีเหมือนเป็นประเด็นคำถามว่าเป็นของวัดระฆังจริงไหม
อา
หรือเป็นของสร้างทีหลังแต่ว่าตามเรื่องเล่าจะบอกว่าอย่างนั้น
อืม
ทีนี้พออัญเชิญระฆังไปแล้ว ก็มีการสร้างระฆังกลับมาคืน <chuckles> มีการสร้างหอระฆังเล็กๆแล้วก็สร้างระฆัง5ลูกถวายคืน
อา
นะครับดังนั้นก็ปัจจุบันมีระฆังไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ระฆังที่ถูกพบ
อืม
เท่านั้นเอง
อืม
นะฮะและจริงๆแล้วตำแหน่งของวัดเนี่ยก็น่าสนใจนะนินเพราะว่าอยู่ตรงวังหลังเคยไปวังหลังไหม
อา เคยค่ะ
ที่พูดเรื่องนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตำแหน่งของวัดพออยู่ใกล้กับวังหลังเนี่ยตระกูลหนึ่งที่มีเกี่ยวข้องกับวัดนี้โดยตรงก็คือตระกูลของฝ่ายวังหลังหรือกรมพระราชวังหลังนะฮะ
หืออืม อ๋อ
โอเคเรารู้จักวังหน้าผมเชื่อว่าเราเคยได้ยินชื่อวังหน้ามีวังหน้าวังหน้าอยู่แต่ว่าวังหลังก็มีนะ
อืม
<chuckles> ซึ่งเราต้องเรียกอย่างนี้เมื่อก่อนเวลาเรายกทัพไปทำสงครามเนี่ย
ค่ะ
มีวังหลวงเป็นกองทัพเป็นทัพหลวงอยู่ตรงกลาง
อืม
กองทัพข้างหน้าคือของวังหน้ามันต้องมีคนดูท้ายแล้ววังหลังจะอยู่ตรงใน position นี้
อ๋อ
นะฮะดังนั้นก็จะมีวัดดังนั้นวัดเนี่ยก็จะเป็นวัดที่ถูกดูแลโดยวังหลังแต่ว่าตัววังไม่มีแล้วนะตัววังถูกรื้อไปนานแล้วไม่ได้มีส่วนไหนของวังหลังเหลืออยู่ในวังหลังแล้วนอกจากชื่อ
อืม
นะฮะจริงในวัดก็ยังมีหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับวังหลังอยู่นะ มีเจดีย์อยู่3องค์จะอยู่ข้างๆพระอุโบสถ
อืม
ตรงที่สมมุติเราขึ้นจากท่าน้ำเราเดินตรงมาเห็นโบสถ์หลังใหญ่มันจะมีเจดีย์อยู่3องค์สีขาวเหมือนกันหมดเลย
ค่ะ อืม
สร้างโดยสายวังหลังทั้งหมด
อืม
นะครับพวกกรมหมื่นนเรศโยธีพวกนั้นนะฮะจริงๆหนึ่งใน เจ้านายสายวังหลังที่สร้างเจดีย์ชุดนี้ ก็จะมีต้นราชสกุลปาลกวงศ์ด้วย สายปาลกวงศ์เป็นสายวังหลังนะฮะสายของน้าเน็ก เกศเสสวัสดิ์ปาลกวงศ์ก็เป็นสายของกรมราชวังหลังเหมือนกันน้องที่คณะก็เป็นสายนี้
อืม อืม
นะครับ ก็มีมาสร้างเจดีย์ไว้ที่นี่ด้วย
อืม
ทีนี้ความทรงจำของนินกับวัดระฆังมีอะไรบ้าง
ก็มีหลวงปู่โต
แค่นั้นเลย
มีพระสมเด็จ แล้วก็ มี ไม่แน่ใจเจดีย์ ที่ สมเด็จครู ยกย่อง
โอเค
ว่าสมบูรณ์แบบที่สุด
ตอนไปไหว้ สมเด็จพระอาจารย์โตไปไหว้ในวิหารถูกไหม
ใช่
วิหารข้างๆเข้าไปอยู่ซ้ายมือ
ใช่
ใช่ไหม จริงๆวิหารนั้นสำคัญนะเพราะว่ามีรูปของสมเด็จโตนี่แหละ
อ๋อ
รูปสมเด็จโตจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ท่านมรณภาพไปท่านก็เป็นหนึ่งในพระเกจิจำนวนน้อยมากนะที่มีการทำรูปเหมือน ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่ารูปเหมือนสมัยก่อนเราไม่ค่อยนิยมในบ้านเราเวลาเราทำพระก็คือทำพระพุทธรูป
อืม
ทำพระสงฆ์ก็คือเป็นพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรไม่มานั่งทำรูปของพระภิกษุจริงๆ
อืม
สมเด็จโตเป็นหนึ่งในพระภิกษุจำนวนน้อยที่มีการทำตอนแรกก็เป็นท่านนั่งปกติเป็นเหมือนพระนี่แหละจนกระทั่งมีคนเอาภาพถ่ายภาพหนึ่งซึ่งเชื่อว่าทุกคนเคยเห็น
อืม ถ้าใครนึกไม่ออกนะคะ เป็นภาพที่ทุกคนคุ้นแน่นอนคือหลวงปู่โตอ่ะจะนั่งอยู่บนธรรมาสน์แล้วก็เหมือนนับลูกประคำด้านซ้ายขวาจะมี เขาเรียกว่าอะไรคะมัคทายกหรือเปล่าพี่ต้าหรือว่าเป็นศิษย์
ก็ อาจจะเป็นศิษย์ก็ได้ครับแล้ว
เออ เป็นภาพในตำนานค่ะ
ซึ่งภาพเนี้ยต่อมามีการเอาไปทำเป็นประติมากรรม
อืม
ขึ้นแล้วพอทำปุ๊บแล้วทุกคนเห็นแล้วรู้ว่านี่คือสมเด็จโต
ภาพถ่ายใบเดียวของหลวงปู่โตได้ไหมคะ
ไม่แน่ใจครับอาจจะใช่ก็ได้แต่ว่าจากประติมากรรมจากภาพนั้นเป็นประติมากรรมองค์แรกแล้วหลังจากนั้นพอคนจะทำรูปสมเด็จโตก็จะเป็นท่านี้เสมอ
อืม ใครถ่ายคะพี่ต้า
น่า
ฝรั่งเหรอหรือ
เข้าใจว่าคงเป็นฝรั่งเข้าใจว่านะเพราะว่าภาพถ่ายน่าจะถ่ายตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4ตอนท่านน่าจะถ่ายตอนท่านมาอยู่วัดระฆังแล้ว
อ๋อ กล้องเพิ่งเข้ามา
ใช่ ทีเนี้ยถ้าเราสมมุติเราพูดเรื่องของสมเด็จโตเนี่ยนอกจากเรื่องของการทำรูปเหมือนแล้วนอกจากเรื่องของการที่ท่านทำพระสมเด็จมีชื่อเสียงแล้วเนี่ยผมว่าอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะนึกถึงสมเด็จโตคือความเป็นคนตรงๆ ตรงไปนิดหนึ่งในบางที <chuckles>
ยังไงคะมีประวัติยังไงบ้างพี่ต้า
จริงๆท่านเคยตำหนิหลายคนอย่างกรณีของท่านช่วงสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ก็เคยมีเคสกันว่าไปดุแล้วท่านโกรธ
อืม
<chuckles> หันหลังหันหลังออกไปเลยก็มีเหมือนกันแล้วก็อีกเคสหนึ่งซึ่งผมเคยเขียนลงใน
อืม
The Cloud ด้วยก็คือกรณีของวัดคณิกาผล
อ๋อยายแฟง
ใช่ถ้าใครเพิ่งดูละครก็นั่นแหละครับในเรื่องนั้นก็จะมีเป็น
พี่จอยลีลานีเล่นเป็นยายแฟงใช
เล่นเป็นยายแฟงซึ่
่
งยายแฟงต่อมาพอเก็บเงินได้เยอะเป็นเนื่องจากคนไทยเนาะเราเป็นคนใจบุญสุนทานก็ต้องสร้างวัด
อืม อืม
ทีเนี้ยพอจะสร้างปุ๊บพอสร้างเสร็จก็ดีใจมากตั้งชื่อใช้ชื่อตัวเอง
ใช้ชื่อว่าวัด
วัดใหม่ยายแฟง
อาก่อนเป็นคณิกาผลนะคะ
ก่อนเป็นคณิกาผลนะครับคือจริงๆอะต้องบอกว่าเมื่อก่อนเวลาสร้างวัดอะวัดไหนสร้างใหม่ก็ชื่อวัดใหม่หมดอะ <chuckles>
อืม
ทุกวัดต้องเป็นวัดใหม่ได้ถ้าเพิ่งสร้าง
อืม
ทีนี้พอยายแฟงสร้างชาวบ้านก็เรียกวัดใหม่ยายแฟง
เออ
ส่วนชื่อคณิกาผลเนี่ยก็คือเนื่องจากเงินที่ใช้ในการสร้างก็คือเงินจากโรงคณิกา ก็คือเงินที่ได้จากบรรดาโสเภณีทั้งหลาย
อ๋อ ค่ะ
นะฮะเอาเงินมารวมๆกันแล้วก็เป็นเงินยายแฟงด้วยมาสร้างวัด
อืม
ทีเนี้ย
ที่เด็ดอยู่ที่
พอแกสร้างเสร็จแกดีใจมากก็เชิญ
เชิญ
สมเด็จโตมาเทศน์
อ๋อ
สมเด็จโตเป็นคนไม่ค่อยปฏิเสธตามคำบอกเล่านะจะเป็นคนที่ถ้าใคร อาราธนาท่านไปท่านก็จะไปเทศน์ทีเนี้ยเดี๋ยวจะขออนุญาตอ่านประโยคนึงให้ฟัง อันนี้เป็นประโยคเด็ด นะครับ
อยู่ในบันทึกใช่ไหมคะ
มีคำบอกเล่าบอกว่าตอนที่ สมเด็จโตไปเทศน์ที่วัดคณิกาผลในคราวเนี่ยท่านพูดประโยคอยู่ประโยคนึงนะฮะ
ค่ะ
แกบอกว่า พอสมมติพอขึ้นธรรมาสน์ปุ๊บเทศนายายแฟงต่อหน้าเจ้าตัวนะเจ้าตัวนั่งอยู่ตรงนั้นนะพูดว่าอย่างนี้ยายแฟงสร้างวัดครั้งนี้ได้ผลอานิสงส์บกพร่อง
อืม
ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะเงินที่สร้างวัดเป็นเงินที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของคนอื่น
อืม
ที่ไม่ชอบด้วยธรรมเนียม
อา
ถ้าเปรียบอานิสงส์นี้ด้วยเงินเหรียญบาทยายแฟงก็ได้ไม่เต็มบาท จะได้สักสลึงเฟื้องเท่านั้นนี่ว่าอย่างเกรงใจกันนะ
สาธุ
นี่คือเกรงใจนะครับ <chuckles> อย่างที่บอกแกเป็นคนตรงๆแหละแกมองว่าเงินที่คือเหมือนว่าแกมองว่าการสร้างวัดนี้ไม่ใช่เงินแกคือเป็นเงินที่คนอื่นไปหามาให้แกก็เลยบอกเนี่ยทำบุญเนี่ยได้ไม่ถึงสลึงเฟื้องแกก็โกรธ
อืม
<chuckles> แต่เล่ากันว่าตอนหลังยายแฟงหายโกรธนะเหมือนตอนหลังเหมือนคนไปคุยกับแกแกคงเข้าใจแหละว่า
อืม อืม
สมเด็จท่านเป็นคนตรงๆ พูดก็คิดอะไรก็พูดเลย
อืม
ก็เลยอาจจะแบบบางทีก็ตรงนิดนึง <chuckles> อาจจะบางคนอาจจะสตันหน่อยอย่างเงี้ย
อืม
แต่จริงๆผมถ้าเท่าที่ผมเคยอ่านประวัติของท่านไม่ ผมว่าผมก็ชอบจริยวัตรท่านนะ
อืม
โดยรวมๆผมว่าท่านเป็นพระดีทีเดียวล่ะแต่ว่าโอเคท่านอาจจะเป็นคนตรงไปนิดนึงด้วยบุคลิกส่วนตัวก็เลยอาจจะแบบอาจจะไปขัดคนโน้นคนนี้บ้าง <chuckles> แต่สนุกจริงๆตอนเขียนบทความเรื่องวัดคณิกาผมก็ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนนะ
อืม
ตอนที่เขียนเพราะงานชิ้นนั้นเป็นงานชิ้นแรกๆผมเขียน The Cloud ด้วยพอคนแล้วเอ้ยเรื่องนี้สนุกดีก็เลยเอามาใส่ไว้
อืมเรามาต่อกันที่
ตัวของอุโบสถของวัดที่ผมว่าเก๋ในมุมผมคือการที่มันมีเหมือนหน้าต่าง2อันเล็กๆอยู่
อ๋อ
คือปกติเวลานึกถึงหน้าบันวัดมันจะเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม
ใช่
แล้วก็แค่นั้น
เออ
อันนี้มีเหมือนเป็นหน้าต่างเล็กๆอยู่2อัน
มีไว้ทำอะไรอะคะ
เข้าใจว่ามันคงเป็นเหมือนของตกแต่งอาคารแต่ว่าพอมันมีหน้าต่างเนี่ยมันจะให้ฟีลเหมือนชั้น2เพราะว่าอาคารที่จะประดิษฐานพระพุทธรูปจะเป็นอาคารชั้นสูงพวกเรือนชั้นซ้อนเนี่ยหรือหลังคาที่เห็นมีซ้อนๆกันเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องของขนบของการสร้างปราสาทแต่จริงขึ้นไปไม่ได้นะฮะขึ้นไปมันคือหลังคาปกตินี่แหละเวลาเราไปวัดก็คือแค่เข้าไปเฉย
เรามาต่อกันที่มีพระประธานยิ้มรับฟ้าที่ร 5ถึงกับตรัสชม
ๆใช่ คือจริงๆอะต้องบอกว่าเราไม่ทราบชื่อท่านไม่รู้ท่านชื่อพระอะไรแต่ว่าทุกวันนี้เราก็เรียกว่าเป็นพระประธานยิ้มรับฟ้าเพราะในหลวงรัชกาลที่5ทรงเอ่ยชมว่าไม่มีองค์ไหนยิ้มได้สวย
อืม
<chuckles> เท่าองค์นี้ซึ่งจริงๆถ้าคนได้ไปมองอะผมก็ว่าท่านยิ้มสวยนะอาจจะตั้งบนฐานสูงสักหน่อยอาจจะดูแล้วไกลนิดนึงแต่ว่าผมว่าท่านยิ้มงามทีเดียวเป็นพระโบราณนะมีมาเข้าใจว่าอาจจะอยู่คู่วัดมาตั้งนานแล้ว
อืม อืม
แต่ตัวอุโบสถจริงๆอีกอันหนึ่งที่ผมชอบคือภาพวาด เป็นอีกหนึ่งหลังที่มีจิตรกรรมฝาผนังเต็มพื้นที่เต็มอาคารเลย ปกติทั่วไปเวลาเราพูดถึงจิตรกรรมฝาผนังเนาะ มันก็จะมีภาพสวยงามแหละ แต่เราไม่ค่อยรู้ว่าใครเขียน แต่ทีเนี้ยปกติชื่อพวกเนี้ยมันจะมาในรูปของคำบอกเล่า คือบันทึกของคนสมัยหลัง ของวัด ระฆังเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะแกเขียนชื่อตัวเองลงไป เขียนว่าเสวกโทพระวรรณวาทวิจิตรทองจารุวิจิตร
อืม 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 อืม
พร้อมปีเขียนอยู่ในสมัยรัชกาลที่ 6
ครบทั้งชื่อและยศ
แล้วแกเขียนแบบไม่ได้แบบตัวใหญ่ๆให้เห็นนะ แกเขียนอยู่บนหลังคาเรือ
โอ้โฮ
ในฉากใน น่าจะเป็นมโหสถชาดกมั้ง
อืม
ตัวเล็กๆบางๆเป็นสีทอง คือถ้าไม่เพ่งดูก็ไม่เห็นหรอกว่าแกเขียน แต่แกเขียนว่าผลงานข้าพเจ้า ซึ่งทั้งอาคารแกเป็นคนเขียนคนเดียว
อืม
แกเขียนพวกแบบทศชาติชาดกปกติเขียนภาพลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เขียนภาพพระมาลัยอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่จะเป็นงานสไตล์รัชกาลที่ 6 ที่สีจะเริ่มเป็นสีแบบสีน้ำเงินมากขึ้น แล้วก็ตัวอาคารมีความสมจริงมากขึ้นด้วย
อืม
จริงๆ ถ้าใครสนใจจริงๆภาพที่เขียนน่ารัก ผมว่ามันดูแล้วทันสมัยอ่ะ มันจะไม่ได้แบบดูเป็นไทยประเพณีจ๋าๆ เป็นกระหนกแบบพลิ้วๆ แต่ว่า ผมว่าลายเส้นสวย แล้วก็ฝีมือของช่างเขียนก็เป็นมือเอก ในสมัยรัชกาลที่ 6 ถือเป็นมือหนึ่งนะ เป็นมือหนึ่งอีกคนหนึ่งในสมัยนั้นจะมีช่างเขียนหลายคนอย่างพระยาอนุศาสตร์จิตรกร ก็เป็นช่างเขียนสำคัญอีกคนหนึ่งในยุคนี้ นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสเราอาจจะลองเอาเรื่องช่างเขียนอย่างครูอินโคง อย่างเช่นครูคงแป๊ะทองอยู่หรือพระยาอนุศาสตร์มาเล่าให้ฟังอีกที
นะคะ
นะครับ ทีเนี้ยนอกจากโบสถ์จากเจดีย์ข้างๆแล้วจริงๆเมื่อกี้ที่นินพูดถึง
เป็น อืม
เจดีย์ที่สมเด็จครูชม
ใช่
คือ
และเรื่องลับ ของเจ้านายสามองค์
ใช่ จริงๆนายสามองค์ก็คือองค์ที่สร้างเจดีย์เมื่อสักครู่นี้แหละ3องค์นี้แต่ว่าเจดีย์องค์นี้ต่างออกไปเพราะว่าคนสร้างคือในหลวงรัชกาลที่1ร่วมกับพระพี่นางของท่านสร้างแล้วทรงงามมากจนสมเด็จครูถึงกับเอ่ยชมว่างามที่สุดซึ่งสวยจริงนะผมไปยืนดูแล้วผมว่าถ้าเราพูดถึง
อืม อืม
เจดีย์ทรงปรางคือต้องบอกว่าเจดีย์องค์นี้เป็นพระปรางขนาดไม่ได้ใหญ่มาก
อืม
สูงอาจจะสูงประมาณนึงแต่ไม่ได้แบบใหญ่ใหญ่โตเป็นวัดอรุณแต่ทรงยังมีความเป็นทรงแบบอยุธยาคลาสสิก คืองานสมัยร.1อ่ะเนื่องจากว่ามันเพิ่งผ่านช่วงกรุงแตกมา
อืม
ช่างที่ทำก็คงเป็นช่างจากกรุงเก่านี่แหละคือเหมือนกับขนช่างลงมา
อืม
งานมันก็เลยยังไม่ได้แบบมีเอกลักษณ์
มีลายเซ็นของช่วงอยุธยาตอนปลายอยู่
อยู่ให้เห็นมันจะไม่ได้เหมือนแบบพระปรางวัดอรุณที่ รูปแบบมันจะกลายเป็นงานรุ่นหลังไปแล้วเริ่มชะลูดมากขึ้นอันนี้จะยังมีความคลาสสิกพอสมควรส่วนด้านหน้าของพระปรางก็น่าสนใจเพราะนี่คือหลักฐานที่เก่าที่สุดของวัดปัจจุบันเนี่ยหรืออะไรแม้แต่ในยุคโบราณเองอะเวลามีการจะสร้างโบสถ์ใหม่หลายครั้งจะมีการรื้อโบสถ์เดิมออก
อืม
แต่ว่าระฆังเก็บไว้หมดเลย โบสถ์เก่าก็เอาโบสถ์ใหม่ก็เอาแต่โบสถ์ใหม่อาจจะสร้างให้ใหญ่ขึ้นเพื่อให้คนดูมาแล้วเห็นว่าโอเคนี่คือโบสถ์ จริงๆแล้วเนี่ยบางทีเวลามีการสร้างโบสถ์ใหม่ลองสังเกตก็ได้อย่างปัจจุบันเนี่ยมักจะสร้างให้ใหญ่กว่าหลังเดิม
อืม
ทำให้นอกจากจะมีเรื่องของใบเสมาที่สามารถใช้ในการ บอกว่านี่คือโบสถ์แล้วบางทีขนาดเนี่ยก็บอกได้ว่าโอเคหลังนี้สำคัญกว่าหลังนี้นะ แต่ถ้าหลังโปรดของผมเลยไม่ใช่อาคารพวกนี้เลยครับ ในมุมของคนชอบดูภาพวาดหอไตรของวัดระฆังถือเป็นมณีชิ้นสวย
ทำไมถึงเป็นมณี
มันเป็นหนึ่งในไม่กี่ที่ที่มีจิตรกรรมสมัยรัชกาลที่ 1ที่ยังเหลืออยู่
อืม
นะครับ แล้วก็จริงๆตัวอาคารเดิมทีก็
ซึ่งขออนุญาตคั่น
ได้
มณีที่ว่าเนี่ยเป็นได้รับการยกว่าเป็นมณีแห่งรัตนโกสินทร์ด้วย
ใช่ มีคนบอกว่าอย่างนั้น นะครับ
ก็คือของรัชสมัยนี้ยุคนี้เลย
เพราะมันสวยจริงๆนะ เราไม่ค่อยเห็นลายเส้นสมัยรัชกาลที่ 1เท่าไหร่ เนื่องจากว่าเขาเก่ามาก คือวัดในบ้านเราอ่ะมันมีการซ่อมมาเรื่อยๆ ถ้ามีการใช้งานเนาะ พอมีการอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันทำให้บางทีพอจะซ่อมบางทีมีการซ่อมจิตรกรรมด้วย ทำให้ภาพมีความเปลี่ยน แต่ที่นี่เป็นงานแท้ ที่เด็ดกว่านั้นน่ะคือรูปทรงเขามากกว่า ปกติแล้วหอไตรเนี่ยมีหลายทรงแหละ แต่โดยมากมันก็จะเหมือนโบสถ์เป็นอาคารทรงไทยประเพณีทั่วไป แต่ของวัดระฆังเนี่ยเดิมทีมันไม่ใช่หอไตร มันเป็นบ้าน
บ้านเลยเหรอคะ
บ้านอยู่อาศัย
บ้าน บ้านใครคะ
ร.1ยกมาถวายวัด ซึ่งเป็นธรรมเนียมที่ทำกันอยู่แล้วนะ ทีเนี้ย เนื่องจากว่าเขาเก่า แล้วก็เข้าใจว่าเดิมทีคงไม่ได้มีการดูแลรักษาอะไร ต่อมามันกลายเป็นกุฏิพระด้วย มีพระไปอยู่ มันก็โทรมๆ ทีเนี้ยอยู่มาวันหนึ่งอาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์ศิลปินแห่งชาตินะฮะ ท่านไปอ่านบันทึกของสมเด็จครู เนื่องจากว่าสมเด็จครูเคยเขียนเรื่องของภาพวาดจิตรกรรมที่เนี่ย
อืม
เหมือนกับที่จะเขียนเรื่องโครงแป้งทองอยู่นี่แหละ เขียนไว้ในน่าจะสารสมเด็จ
อืม
ที่เป็นจดหมายโต้ตอบระหว่างท่านกับสมเด็จกรมพระยาดำรง อาจารย์เฟื้อเห็นปุ๊บท่านก็สนใจก็เลยไปดู ณวันนั้นเนี่ยมันโทรมมากแล้วก็ไม่ได้สมบูรณ์สวยเหมือนในปัจจุบัน แล้ว มันจะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้วว่าเหมือนวัดพร้อมจะรื้อทุกเมื่อ
อืม
แกก็เสียดายก็อยากจะให้เก็บ ทีแรกจะขอเก็บแล้วสุดท้ายเหมือนเกือบจะไม่ผ่านแล้ว เพราะทีแรกอะวัดจะรื้อแบบวุดวิดจริงๆแล้วสุดท้ายด้วยโชคหลายๆอย่าง
ได้ มาก
ด้วยโชคหลายๆอย่างสุดท้ายไม่ได้มีการรื้อย้าย แต่มีต้องบอกอย่างนี้มีการย้ายตำแหน่งจากที่เดิมอยู่ที่ปัจจุบันก็คืออยู่ข้างๆตัวของโบสถ์เก่า แต่ว่าไม่ได้มีการรื้อทิ้งก็คือฝาเอยอะไรอยู่ครบถ้วนทั้งหลัง
เปิดให้คนเข้าไปดูไหมคะ
เปิดครับใครไปเข้าไปดูได้เลย
เพราะปกติหอไตรจะไม่ได้เปิดถูกไหมคะ
คือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าหอไตรตามปกติมันคือที่เก็บหนังสือ
ใช่
หอไตรไม่ใช่ห้องสมุดเหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปหลายตอนก่อนมันไม่ใช่แบบที่ที่เราเข้าไปนั่งอ่านหนังสือมันคือเหมือนที่เก็บหนังสือไปเอาหนังสือออกมา
อืม อืม
หอไตรของวัดระฆังเดิมทีคล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่าเนื่องจากตอนหลังเข้าใจว่าหลังจากที่อาจารย์เฟิร์สไปเป็นคนซ่อมเพราะแกเป็นคนซ่อมด้วย
ค่ะ
จิตรกรรมแกก็ซ่อมเองคุมงานซ่อมแกก็คุมเอง
เออ
<laughs> พอหลังจากเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เก็บตู้พระธรรมไว้แค่บางส่วนแล้วก็เข้าใจว่าคงเอาตู้ธรรมใบอื่นไปไว้ที่อื่นหมดแล้วแล้วก็เปิดให้เป็นที่ท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปดูได้เลย
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่แวะไป นั่งสมาธินะคะแล้วก็รับน้ำมนต์ ที่คาถาชินบัญชรก็แวะไปดูภาพนี้ได้นะคะ เดี๋ยวต้องแวะไปใหม่
จริงจริงนินควรไปดูเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์มากเพราะว่า
มณีแห่งรัตนโกสินทร์เลย
ใช่มันสวยนะ
เสียดายเสียดายเดี๋ยวไว้ไปดูค่ะ
อย่าง อย่างห้องแรกเป็นห้องโปร่งผมมันจะมีภาพสุครีพถอนต้นรัง ภาพมันจะเหมือนถ้าสมัยเราเรียนวิชาวรรณคดี <chuckles> หนังสือสมัย
อืมรามเกียรติ์เนาะ
มันจะมีวรรณคดีวิจักรที่พูดถึงศึกมายราบอย่างเงี้ยสุครีพถอนต้นรังเป็นซีนหนึ่ง
อืม
ที่นี่ว่าสุครีพถอนต้นรังสวยมากเป็นสุครีพกำลังถอนต้นรังจริงๆอาจจะดูยากหน่อยคือจริงๆต้องบอกว่าถ้าจะดูจิตรกรรมที่เนี่ยในหอแรกที่เป็นห้องรับแขกคือเราเดินประตูเข้าไปเนี่ยให้หาไฟฉายหน่อยเพราะมันค่อนข้างมืด
อืม
ไฟฉายส่องสักนิดนึง ภาพสุครีพถอนต้นรังจะอยู่หลังหัวคือเดินเข้าไปแล้วหันหลังจะอยู่
อืม
ข้างหลังพอดีเป็นภาพ
ซึ่งเราอะเคยสอนวิธีดูฉาก บนฝาผนังด้วยนะคะ ก็คือพี่ต้าบอกว่าให้ดูที่ฉากสำคัญเป็นหลัก
ใช่ ซึ่งฉากสำคัญมักจะเป็นฉากที่ใหญ่ที่สุด
ใช่อย่างอันนี้รามเกียรติ์นี้ก็จะเป็นตอนที่
สัง
ศึกอินทรชิตและศึก
มายราบ
ไมยราพค่ะ
ผนังด้านนี้ผนังด้านหลังเข้าประตูมาหลังหัวคือเขียนมายราบฝั่งตรงข้ามเขียนศึกอินทรชิตเป็นตอนที่อินทรชิตแปลงเป็นพระอินทร์แล้วนะฮะแล้วก็ขี่ช้างเอราวัณปลอมมาหลอกกองทัพของพระลักษณ์กับพระราม
อืม
นะครับ ทีนี้ห้องอยู่ติดกันสมมติเราเดินเข้าไปฝั่งขวาจะเป็นห้องเรียบๆจะมีเป็นตู้พระธรรมซึ่งเป็นของเก่านะยังอยู่คือเขาไม่ได้ย้ายไปหมดยังมีบางตู้อยู่ซึ่งอย่าไปเคลื่อนย้ายเองนะมันหนัก แต่มีภาพวาดอยู่ตรงนี้จะเขียนพวกเป็นพวกเทวดาเทพชุมนุมฝั่งนี้ผมว่าเบเบไอ้ที่สวยอยู่ห้องที่อยู่ห้องไม่ใช่หองอยู่ห้องซึ่งเราเชื่อว่าเป็นหอนอน
อืม
ปกติเวลาเราพูดถึงห้อง
ของร.1
ใช่หอนอนรองหนึ่งเวลาเราพูดถึงห้องนอนเนี่ยมันจะมีการกั้นฝาถูกไหม
ค่ะ
คือกั้นเขตว่านี่คือห้องนอนนะไม่ใช่ส่วนรับแขก
อืม
เหมือนที่เราคุยเหมือนที่ผมคุยกับพัดไปตอนที่เราพูดเรื่องคาไลที่มันมีพื้นที่ส่วนตัวอย่างเงี้ยอันนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวไปเลย ในหอนอนเนี่ยมันก็มีฝาที่เขียนจิตรกรรมฝาผนังเหมือนกัน
อืม เป็นรามเกียรติ์ไหมคะ
โดยฝาใหญ่ ไม่ใช่รามเกียรติ์เขียนห้องเป็นห้องเดียวนะฮะแต่รามเกียรติ์จริงๆอ๋อเดี๋ยวขอย้อนเรื่องรามเกียรติ์นิดนึงจุดสำคัญของรามเกียรติ์มีอีกเรื่องนึงคือคนวาด
อ้าวเหรอคะ ใครคะ
เป็นพระครับชื่อพระอาจารย์นาค
พระอาจารย์นาค
ใช่ เวลาเรานึกถึงช่างเขียนเราอาจจะนึกถึงที่เป็นช่างจริงๆมีอาชีพเป็นช่างเขียนแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยบางทีเวลามีการซ่อมวัดหรือมีการสร้างวัดอย่างเงี้ยบางทีพระเองนี่แหละ
ค่ะ อืม
<chuckles> เป็นคนสร้าง มีสิ่งเรียกว่าช่างพระอยู่พระอาจารย์นาคเป็นคล้ายๆอย่างนั้นก็คือเป็นคนไปเขียนภาพเอง ซึ่งพระอาจารย์นาคเป็นช่างชั้นครูเขียนงานหลายที่วัดพระแก้วแกก็เคยเขียนแล้วก็แกเคยเขียนที่วัดโพด้วยวัดโพหลังเก่าก่อนรื้อนะเพราะหลังปัจจุบันเป็นหลังร.3แล้วแกเคยเขียนหลังนั้นมาก่อนสมเด็จครูการันตีเพราะแกเป็นคนเขียนไว้เองว่าแกไปวาดที่วัดนี้แต่ว่าปัจจุบันผลงานของพระอาจารย์นาคเหลือแค่ที่นี่เท่านั้น
อืม
ดังนั้นถ้าใครอยากดูเส้นที่เคยเป็นหนึ่งในช่างเขียนคนสำคัญวัดพระแก้วสมัยร.1มาดูที่นี่ได้นะฮะแต่ในส่วนหอนอนอ่ะมันมีภาพใหญ่อยู่2รูป
อืม
รูปแรกคือชาดกชื่อแปลกๆเพราะไม่ใช่ทศชาติ
ไม่ได้อยู่ในธงชาติ
ไม่ใช่ครับนี่คือกุลวกะชาดก
เราเลือก
เล่าเรื่องของตัวละครตัวชื่อมัคคะมานพ
สอนอะไรคะอันนี้
ต้องบอกว่ามัคคะมานพเนี่ยจริงๆโดยเรามักจะรู้จักในชื่อของนิทานพระอินทร์
อ๋อ
เพราะผู้ชายคนนี้ต่อมาเป็นพระอินทร์
อ๋อ
มัคคะมานพเป็นคนใจกว้างใจบุญสุนทานชอบสร้างโน่นสร้างนี่ช่วยเหลือสังคมมีการสร้างศาลาพักร่วมกับเพื่อน32คนและภรรยา กลายเป็นภรรยา4คนทีเนี้ยคนที่มาช่วยสามีมี3คน อีกคนหนึ่งไม่ช่วยอีกคนหนึ่งคิดว่าอยู่เฉยๆก็ได้บุญ
อ๋อ
สามีทำตัวเองคงได้ด้วยแหละ
สาธุเอา
สาธุเอา
อืม
ทีเนี้ยพอสร้างศาลาทำบุญใหญ่ซึ่งที่นี่เขียนภาพศาลาหลังนี้แหละ พอทำศาลาเสร็จปั๊บเป็นบุญใหญ่มากเป็นบิ๊กบุญ พอตายไปก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นพระอินทร์ ทีเนี้ยบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีพระอินทร์อยู่แล้ว เพราะพระอินทร์พุทธเป็นตำแหน่ง
อืม
ทุกคนที่เราที่ผู้ฟังทุกท่านสามารถเป็นพระอินทร์ได้
อืม
ถ้าทำบุญถึง นะฮะซึ่งมันจะมีเงื่อนไขสามารถไปหาอ่านเอาได้ว่าสมมติคุณอยากเป็นพระอินทร์ต้องทำ1 2 3 4 5 ทำครบ
อืม
bullet ปุ๊บอาจได้เป็นพระอินทร์แน่นอน qualify แล้ว นะครับแต่ว่าทีนี้พอมีพระอินทร์อยู่มีพระอินทร์2คนอยู่ด้วยกันไม่ได้ พระอินทร์คนใหม่มคามนพเนี่ยก็เลยเป็นมอมเหล้า มอมเหล้าพระอินทร์คนเดิมแล้วก็สหายของเขา พอเมาเสร็จปุ๊บก็ถีบตกสวรรค์เลย ตอนนี้คือที่เราไล่ลงไปจากสวรรค์เตะลงไป แต่เนื่องจากว่าคนที่เคยอยู่เป็นเทวดาไงพระอินทร์เป็นเทวดานะ
อืม
ตกลงไปปุ๊บก็ยังเป็นเทวดาอยู่ก็เลยมีวิมานมารับ
อืม
ปรากฏคนพวกนี้ตื่นมา ฉันอยู่ไหนเนี่ย นี่ไม่ใช่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี่ ก็เลยเสียใจที่ตัวเองกินเหล้า
อ๋อ
ก็เลยเปลี่ยนชื่อหลังจากนี้เราจะไม่ใช่เทวดาเราจะเป็นอสูรงงไหม
เออเราสามารถเลือกได้อย่างนั้นด้วยเหรอพี่ต้า
ก็อสูรแปลว่าไม่กินเหล้าไงอสุรา เอาจริงๆนี่ฟังดูเหมือนเรื่องตลกใช่ไหม
ใช่
เรื่องจริงอสุระไง
อ๋อ
สุระแปลว่าเหล้าอสุระคือไม่กินเหล้าไง
เหรอ
เขาเลย เรียกตัวเองเป็นอสูรคือเราจะไม่กินเหล้าแล้ว
เหรอ อ่ะฉันเป็นอสูรแล้วตอนเนี้ย <laughs> ฉัน
<laughs>
เลิกเหล้ามาได้ปีหนึ่งละ
แต่จริงๆจะบอกว่าจริงๆคำว่าอันนี้จะนอกเรื่องนะฮะแต่จริงๆคำว่าสุระจริงๆแปลว่ากล้านะ
อืม
คนที่แบบเมื่อใครมีเพื่อนหรือใครชื่อสุระสุระแปลว่ากล้าเพราะคนกินเหล้าแล้วเมาแล้วจะมีความกล้า <chuckles> พร้อมบวกชีวิตเราพร้อมบวกแล้วไม่มีอะไรที่เราจะหวาดกลัวอีกต่อไป
อันนี้มันเป็นชาดกอยู่อันนี้เป็นชาดกที่อยู่ในพระไตรปิฎก
ใช่อยู่ใน547ชาติ คือชาดกอะทศชาติมันคือ10เรื่องถูกไหมแต่ว่าจริงๆแล้วชาดกทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติและมีการบันทึกเป็นจิตรกรรมของฝ่ายเถรวาทเนี่ยจะมี 547
อืม ค่ะ อืม อืม
ดังนั้นกุลวกะเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ
อืม
ทีเนี้ย เล่าต่ออีกนิดนึงเพราะที่นี่แอบวาดไว้เล็กๆพอทีเนี้ยพอเราบอกมาครับเราขึ้นไปเป็นเทวดาเป็นพระอินทร์ใช่ไหมเพื่อนขึ้นไปเป็นสหายพระอินทร์ภรรยา3คนขึ้นไปด้วย คนสุดท้ายไม่ได้ขึ้นนะ
อ้าวอ๋อ
สาธุไม่พอ สาธุไม่พอคุณต้องช่วยด้วยสาธุไม่ได้ เธอก็เลยไปเกิดเป็นนกกระยาง
โอ้โฮ
ทีเนี้ยพระอินทร์ก็มีภรรยาขึ้นมา3คนอ้าวคนสุดท้ายไม่อยู่ก็ต้องไปตาม ก็เลยไปช่วยเหลือนกกระยางให้รู้จักไปทำบุญอยากกินเป็นนกกระยางที่ต้องไม่กินสัตว์ <chuckles>
อืม
เป็นนกกระยางที่กลายเป็นมังนะฮะ จนสุดท้ายแล้วเนี่ย คงเหมือนเขาเรียกอะไรมันย้อนกลับมามั้งเพราะสุดท้ายแล้วภรรยาพระอินทร์คนที่4สุชาดาเนี่ยไปเกิดเป็นลูกของอสูร <chuckles> ที่พระอินทร์ถีบลงไปอะ
อืม
แล้วสุดท้ายก็ต้องแล้วแกเนื่องจากพระอินทร์ก็ต้องการภรรยาคนสุดท้ายขึ้นมาก็ต้องแปลงตัวเป็นอสูรแล้วไปลักพาภรรยากลับมา ต่อมาก็เลยว่ากันว่านี่เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้อสูรกับเทวดาตีกัน
อ๋อ
มีสวรรค์ไม่ได้สงบสุขนะมีการตีกันเป็นระยะระยะนะฮะ ทีนี้ฝาเนี้ยก็จะเขียนเรื่องใหญ่จะมีฝาด้านหนึ่งสมมติเราเข้าไปสมมติเราข้ามประตูไปเรื่องนี้อยู่ซ้ายมือเป็นฝาใหญ่มากอีกฝั่งหนึ่งเขียนภาพที่เป็นจักรวาล
อืม หือ
เป็นไตรภูมิปกติที่เป็นภาพจักรวาลทั่วไปมีเขาพระสุเมรุมีเขาสัตตบริภัณฑ์
ไตรภูมิพระร่วงใช่ไหม
ใช่ก็คือจักรวาลแบบพุทธศาสนานี่แหละแต่
อืม
มีครึ่งเดียว
ครึ่งไหนคะ
สมมติ ปกติเวลาเราเขียนภาพไตรภูมิมันมีสุเมรุตรงกลางใช่ไหม
ใช่ๆ
อีเป็นแท่งๆ7แท่ง2ฝั่งใช่ไหมผ่ากลางมีครึ่งเดียว
ครึ่งขวาเหรอคะ
ไม่ครึ่งขวาครับ
ทำไมมีครึ่งเดียวคะ
เพราะเข้าใจว่าตอนย้ายเรือนนี้มาคงย้ายมาไม่ครบ
อ๋อ
ฝาอีกข้างหายไป
โถเสียดาย
ก็เลยมีจิตรกรรมเรื่องนี้แค่ครึ่งเดียว
<chuckles>
เราเลยเหมือนสวรรค์ขาด <chuckles>
แต่ก็คือเล่าไตรภูมิพระร่วงเนี่ยแหละ
ใช่ครับก็มีพวกพระอาทิตย์พระจันทร์ปกติผมจำไม่ได้ว่าเป็นพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ที่ยังอยู่
อืม
แต่ครึ่งเดียวจริงๆครึ่งนี่แปลว่าครึ่ง <chuckles> คือหายไปทั้งเวิ้งหายไปทั้งข้างเลยอะก็ยัง บางทีก็แอบเสียดายเล็กๆว่า <tsk> แหมมัน <chuckles>
น่าจะเต็มๆหน่อย
คือบางทีพอเราฟังพอเราอ่านเรารู้ตรงเนี้ยอันนึงที่คิดได้คือเป็นไปได้ว่าตอนที่ย้ายหอหลังนี้มาอาจจะไม่ได้ย้ายมาทั้งหมด
อืม
อาจจะเอาเฉพาะส่วนที่ยังสมบูรณ์แข็งแรงดีอยู่เพราะว่า เมืองไทยเป็นเมืองที่ร้อนชื้นพอเดี๋ยวอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเนี่ยไม้มันพังง่ายนั้นก็อาจจะบางส่วนที่พังไปแล้วหรือเปล่า ก็เลยมาครึ่งเดียวพอ <chuckles> จิตรกรรมก็เลยหายไปซีกนึง อีกรูปหนึ่งที่ผมชอบคือภาพที่เรียกอสุภกรรมฐานมันเป็นการเพ่งศพของพระการทำกรรมฐานของพระมีหลายอย่างบางคนอาจจะเพ่งกสิณที่เป็นกสิณไฟกสิณน้ำต่างๆแต่จะมีการเพ่งศพ10แบบ
อืม
ที่นี่มีอยู่แบบนึงให้ดูแต่ก็นั่นแหละถ้าสมมติว่าใครเข้ามาดูตรงนี้ก็อย่าลืมแวะมาดูแต่จริงๆตัววัดระฆังเนี่ยหลักๆจริงๆประมาณนี้แต่ว่าถ้าใครจะไปจริงๆไปนั่งจริงๆวัดนี้เป็นหนึ่งในวัดยอดฮิตของคนที่ไปนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิใช่ๆ
ไปนั่งสมาธิในโบสถ์นั่งสมาธิในวิหารสมเด็จโตอย่างเงี้ยดังนั้นถ้าสมมติใครจะไปดูจิตรกรรมหรือไปเดินดูพระก็ระวังระวังเขานิดนึง <chuckles>
ทุกคนเข้าไปแล้วเนี่ยมันเงียบมากค่ะเพราะว่าเขาตั้งใจจริงๆก็เลย เวลาพอเข้าไปในโบสถ์ปุ๊บอะมันอัตโนมัติเลย <chuckles>
แต่จริงนะ คือบางทีผมเข้าไปถ่ายบางทีเราไปบางทีผมเคยไปศึกษาอย่างเงี้ยบางทีก็แบบบางทีก็เกรงใจเขา <chuckles> คือเราจะเป็นคนเดินเพ่นพ่านเวลาแบบ
ถ่าย
เดินถ่ายรูปเงี้ย
พี่ต้าเขาต้องไปแล้วเขาจะถ่ายเก็บมาให้
บางทีก็ต้องแบบเดินหลบเขาถอยหลังถอยนิดนึงพยายามต้องคอยระวังมีใครอยู่ข้างหลังไหมนะเดี๋ยวถอยหลังไปชนอย่างเงี้ย
อืม
แต่คือถามว่าเข้าไปได้ไหมจริงๆผมว่าเราเข้าไปวัดได้หลายเหตุผล เราอาจจะเข้าไปนั่งสมาธิก็ได้ซึ่งไม่ผิด เราอาจจะเข้าไปเพื่อไปศึกษาก็ได้ก็ไม่ผิดเหมือนกัน
อืม
แล้วแต่ใครชอบแนวไหน
ค่ะ
นะครับ น่าจะประมาณนี้เนาะ
อืม
จริงๆเราผมอาจจะไม่ได้ลงลึกเรื่องสมเด็จพระพุฒาจารย์โตเท่าไหร่ก็จริง แต่ว่าจริงๆถ้าใครสนใจหรือใครอาจจะรู้อยู่แล้วอาจจะรู้มากกว่าผมก็ได้สามารถเพิ่มเติมเป็นเกร็ดได้ หรือว่าสามารถไปศึกษาเพิ่มได้ แต่ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบกับคอนเทนต์ประมาณนี้ลองขยับดูบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วกรณีของวัดระฆังเนี่ยจริงๆเป็นวัดที่สวยอยู่แล้วน่าสนใจอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าต้องบอกว่าจังหวะเหมาะพอดีที่มีเรื่องของหนังมันลงมาพอดี คิดว่าไม่แน่นะครับในอนาคตถ้าสมมติมีหนังเรื่องไหนไปเอาฉากอะไรบางอย่างหรือ location อะไรเราอาจจะได้มาคุยกันอีก
อืม
ในฉากเหล่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีละครผมว่าละครยุคนี้พีเรียดดูหลากหลายขึ้นนะ
อืม
จากสมัยเด็กๆที่ผมดูต้องอยุธยาอย่างเดียวอย่างเงี้ย
ใช่ มีหลายมุม
เดี๋ยวนี้มีกรุงเทพมียุคโน้นยุคนี้ผมว่าเราอยู่ในยุคที่การศึกษาศาสตร์เนี้ยมันเริ่มกว้างขึ้นมี
อืม
location น่าสนใจถูกหยิบมาเยอะขึ้นก็
ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ก็อาจจะได้เห็นอะไรกันเดี๋ยวลองดูว่าอารามบอยจะยังไปได้ไกลอีกแค่ไหนเพราะว่า
อืม
ตอนนี้เรากำลังค่อยๆขยับคอนเทนต์ขึ้นเรื่อยๆแล้วเราจะไม่ได้มีแต่พาไปดูวัดอย่างเดียวเราจะอาจจะมีแนวอื่นบ้างมาสลับๆกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากฟังเรื่องอะไร จะเป็นเรื่องของวัดไหนที่ผมยังไม่ได้เล่าและอยากฟังจะเป็นหัวข้อประเด็นอะไรที่ สงสัยหรือสนใจคอมเมนต์ได้ หรือว่าจะคอมเมนต์ทั้งใน Facebook ก็ได้จะใน YouTube ก็ได้ใน TikTok ก็ได้หรือว่าในช่องทางอื่นๆต่างๆของ The Cloud สามารถ คอมเมนต์ได้หมดเลย ยังคงมีทีมงานทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยที่ทั้งผมเองทั้งคนอื่นๆที่ยังคอยมอนิเตอร์อยู่แล้วก็ อันไหนน่าสนใจคงจะได้หยิบมาเล่าสักตอนหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะฮะฝากติดตามYouTube The Cloud Facebook The Cloud กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไปด้วยนะครับเวลามีคอนเทนต์ทั้งอารามบอยก็ดีหรือคอนเทนต์อื่นๆของ The Cloud ก็จะได้ไปโผล่ในฟีดของทุกท่านนะครับ วันนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เท่ากับงั้นวันนี้อารามบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ อารามบอยเล่าเรื่องลับที่จะทำให้การเข้าวัดสนุกขึ้นโดยต้าแฟนพันธุ์แท้วัดไทย